มีละครมีซีรีส์ให้ติดตามเยอะมากนะคะ อย่างหนุ่มนิวฐิติภูมิ แน่นอนว่าแบบเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของเขานะคะ ที่อายุครบ 30 ปี เจ้าตัวก็เลยแบบอ่ะถือโอกาสโพสต์รูปที่แบบถือเค้กนะคะ แบบสีเหลืองๆอยู่ในร้านอาหารนี่รูปนี้เลยนะคะ พร้อมกับข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งอ่ะถ้าขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยเนาะก็แปลประมาณว่าอายุครบ 3 ขวบอย่างเป็นทางการขอบคุณทุกคนสำหรับความปรารถนาดีจากทั่วโลก นี่ก็คืออันนี้เองก็คือจริงๆ เจ้าตัวอายุ30 แล้วใช่ไหมแต่ว่าแบบเฮ้ยฉันยังไม่อยากถึงประมาณนั้นไงก็แบบ 3ขวบ
อืม
ตอนนี้ก็คือ 3 ขวบเหมือนแฟนคลับเล่นกันอย่างถ้าสมมติพี่ต้นแบบอายุ 27 อย่างเงี้ยแต้วก็จะบอกว่าพี่ต้นไม่ได้อายุ 27 แต่ว่าเป็น
อืม
2 ขวบ
อ่าอ่า
7 เดือนอะไรอย่างนี้ ก็น่ารักกันไปแน่นอนว่าพอแบบลงรูปนี้ไปก็คือมีเข้าไปเห็นแล้วแหละว่ามีแบบเพื่อนๆ
ครับ
พี่ๆ น้องๆ ในตึกเจมแล้วก็แฟนคลับเนี่ยอวยพรวันเกิดให้คุณนิวเนี่ยเยอะมากเลยเห็นเจ้าตัวลงใน IG Story แบบเป็นจุดจุดไข่ปลาแบบเยอะมากๆเลย แน่นอนว่าหนึ่งคนที่แฟนคลับรอคอยก็ต้องเป็นคุณเตตะวันแน่นอน คู่จิ้นคู่นี้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็มานะ แต่อาจจะมาดึกนิดนึงที่รอกัน เพราะว่ารอเขียนข่าวไงเลยรอเอ้ยจะมาหรือยัง แล้วในที่สุดก็มาเจ้าตัวก็เลยลงรูปคู่นะคะ กับคุณนิวที่แบบไปเที่ยวภูฏานด้วยกันนะคะ พร้อมแคปชั่นแบบ สั้นๆเลยว่า Happy Birthday Newey แบบสั้นๆเลย ซึ่งรูปนี้นะคะก็นี่อย่างที่เห็นเลย พอลงรูปนี้ปุ๊บ คุณนิวก็รีบมาตอบคอมเมนต์ของคุณเตเลยว่าขอบคุณมากน้องมุกน้อง ขอบคุณมากน้องมุกน่ารักที่สุด เรียกว่าช็อต feel เลยนะ แทนที่จะแบบขอบคุณแบบคุณเตตะวันเปล่าจ้าขอบคุณน้องมุกของเขานั่นเองนะคะ แล้วน้องมุกเนี่ยก็เลยมาตอบว่าช็อต feel ทำไม 555 นะคะ ซึ่งภาพดังกล่าวก็คือเจ้าตัวจริงๆเราไปเที่ยวภูฏานด้วยกันแล้วมีแบบคุณมุกไปด้วย แล้วคนถ่ายรูปก็น่าจะเป็นคุณมุกเนี่ยแหละ ก็เลยแบบแซวกันอะไรอย่างนี้แต่เข้าไปดูคอมเมนต์สนุกมากเลยนะ แฟนคลับก็แซวกันบอกว่าช็อต feel เวอร์แบบอะไรอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าแบบเขาเรียกไงเป็น moment น่ารักเนาะที่แบบแฟนคลับรอคอย ชาวโพก้ารอคอยอะไรอย่างนี้ก็ ขอให้เขาแบบอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปทุกๆ ปีเลยนะคะ แล้วก็ปีนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะได้ดูซีรีส์วายที่คู่นี้แบบหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเอาเป็นว่าอย่างแรกขออวยพรให้คุณนิวนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาปังๆเฮงๆตลอดปีเลยนะคะ